สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีนะคะสำหรับเกษตรกรผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังค่ะ ก็คือมีการเคาะจ่ายแล้วนะคะสำหรับส่วนต่างประกันรายได้เกษตรกรมันสำปะหลัง เดี๋ยวมาดูรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ มาฟังด้วยกันเลยนะคะสำหรับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ รายงานข่าวจากกระทรวงพาณิชย์ก็ได้แจ้งว่านายวัฒนาศักดิ์เสือเอี่ยม รองอธิบดีรักษาการอธิบดีกรมการค้าภายใน ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ได้เห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และก็การชดเชยส่วนต่าง ราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี หกสามทับหกสี่ งวดที่หนึ่งนะคะโดยจะชดเชยส่วนต่างให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ระบุวันเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน หกสาม และก็ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม ในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบหก สตางค์นะคะ ซึ่งเป็นส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กิโลกรัมละ สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม และราคาตลาดล่าสุดกิโลกรัมละ สองบาทยี่สิบสี่ สตางค์ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยจะจ่ายเงินส่วนต่างในวันที่หนึ่งของทุกเดือน เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน งวดแรกจะจ่ายในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ ซึ่งนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้กล่าวว่านโยบายประกันรายได้เกษตรกรที่รัฐบาลได้ดำเนินการมาแล้ว หนึ่ง ปีเต็มนั้นนะคะ ปีนี้ย่างเข้าสู่ปีที่สอง มีข้อดีก็คือแม้ในยามที่พืชเกษตรตกต่ำนะคะ แต่ยังมีรายได้ที่รัฐบาลประกันให้ และปีนี้เองรัฐบาลประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกสินค้า ห้า ชนิด ก็ได้แก่ข้าวเปลือก มันสำปะหลังยางพารา ปาล์มน้ำมัน และก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะคะ โดยที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รัฐบาลได้จ่ายเงินงวดแรกให้กับเกษตรกรไปแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสาม ส่วนต่างต่อไปจะจ่ายทุกเดือน โดยรัฐนะคะกำหนดราคาประกันไว้ที่ แปดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับข้าวโพด และนี่ก็เป็นการเคาะการจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้เกษตรกรผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังนั่นเองนะคะ จะได้ราคาส่วนต่างอยู่ที่ ยี่สิบหก สตางค์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังนะคะ หรือว่าเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็รอเงินในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม นี้ค่ะ